ประเภทของคนในวันสงกรานต์ โอม นี่วันสงกรานต์นะ
ยอม ผมยอมโดนครับ
เอ๊ะปกติคนอื่นจะหลบนะนี่ยอมโดน อืม มามายอมโดนนะมามา ยอมเปียกแล้วเราเนี่ย คนอื่นเขาหนีกันนะนี่ยอมเปียกเนี่ยมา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 
กูมีแผนของกูกูไม่เปียกแน่นอนเว้ย
แม่นี่วันนี้วันสงกรานต์อะอยากโดนเปล่า
อยากครับ
มาดิ อื้อหือวันนี้มันมีทิกนี่หว่า
กูไม่โดนเว้ยกูไม่โดนเย้โดนกูไม่โดนเว้ย มาดิ ไม่เปียกหรอกเว้ย เอ้ย
เปียกเลยเว้ยทำไงดีวะ
อ๋อแกล้งเป็นเอาโทรศัพท์มาดีกว่า
แหมยืนกับพร้อมหน้าพร้อมตาเลย มาฉีดซะดีๆแหมเชื่อใจได้เปล่าแล้วทำไมตัวเปียกอะ
ไม่ได้ครับผมมีโทรศัพท์ครับ อ๋อเมื่อกี้ผมโดนน้องฉีดมาครับฉีดนิดเดียวครับ
แล้วทำไมผมเปียกอะ
ผมโดนฉีดที่หัวด้วยครับ
แล้วทำไมตัวเปียกอะเปียกทั้งตัวเลย
อ๋อ ผมโดนน้องฉีดไงครับ
เชื่อใจได้เปล่า
ได้ครับผมมีอยู่
ไหนโชว์ดิโชว์ดิ
มีโทรศัพท์ครับ
โอ้ย ใครมาบ้างเนี่ยเตรียมสายยางพร้อมเลยเนี่ย นี่นี่มีเตรียมสุดพิเศษตัวนี้ ปืนไฟฟ้าเนี่ย เกี่ยวจี นี่ หรือถ้าใครนะกวนมากเอาล่มตีเลยนี่ของฉันสายที่สุด และพิเศษ เฮ้ยต้องมันหนักจังนี่คือปืนฉีดน้ำกระบอกใหญ่ โอ้ยนี่เป็นไงโอ้โห โอเค หนักจัง
ผมอยากโดนฉีดหรือเปล่า
ผมมีปืนผมมาท้ากันมาแล้ว
เอามาดิ เฮ้ยโอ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 ้ย
โอ้ยเล่นของใหญ่ซะด้วยโอ้
ไปไหนอยากโดนฉีดเปล่าเว้ยไอ้นี่ไม่รอเลยดีกว่า
ยอมแล้ว ปะทะปะทะกลับไปแล้ว
วันสงกรานต์ปีนี้มีใครจะเล่นสกปรกไหมนะ
มานี่นี่นี่แม่มาดิเล่นสกปรกดิคนเล่นสกปรกนี่เฮ้ย นี่ วันนี้อืม ไอ้ สงกรานต์ปีนี้มันจะต้องสกปรกอืม นี่มีใครจะมาเล่นน้ำสงกรานต์กันบ้างโอ้ไม่มีใครเลยโอ้ไม่มีใครมาเล่นน้ำกับเราสักคนเลยมีแต่เล่นตรงนู้นกันอะ มือผมต้องเล่นคนเดียวดิพี่พี่เล่นน้ำไหม ว้า ไม่มีใครมาเล่นเลยอ๋อมีคนฉีดแล้วเย่เย่เย่ฉีดแล้วมาเล่นกับเราเป็นชั่วโมงเลยได้ไหม อุ้ยมีคนมีคนแล้วเย่อืมนี่มาเล่นกัน
ไม่เล่นแล้ว
เอ้า เป็นแก๊งเลยอ่ะ สายยังไม่แพ้ใคร
เฮ้ยหนีหนี
สายยังไม่แพ้ใคร สายยังไม่แพ้ใคร มามามา มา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 สายสงกรานต์ไม่แพ้ใครคือสายยางนั่นเอง มาล่ะมาสงกรานต์
ยะ
อะไรอะไร
ห้าพันบาทนะถ้าฉีดอ่ะ
จะกลัวอะไรห้าพันพี่มีตังค์ไอ้น้อง
โอ้ยยะ
พี่มีตังค์พี่มีตังค์
ไปดีกว่าว่า
พี่มีตังค์ไอ้น้องโอ้ยมาเด้ห้าวห้าว
ปรับแสนนึงนะถ้าฉีดผมอ่ะพี่
แหมเมื่อกี้ยังบอกห้าพันอยู่เลยมาแสนหนึ่ง
แสนนึงนะครับกฎหมายเปลี่ยนครับ
กฎหมายเปลี่ยนอะไรกฎหมายคุณเป็นนักกฎหมายเหรอ
ใช่ครับผมรู้
เป็นนักกฎหมายเหรอ
ผมรู้ครับ
เป็นนักกฎหมาย
ใช่ ของผมอ่ะ
ผมทนายนะเฮ้ย
ทนายพ่อ
อ่าเอ้ยมาเล่นน้ำกันดีกว่า
ฟันอยู่เว้ย
โอ้ย ไอ้นี่ฝรั่งเหรอฝรั่งเหรอฝรั่งเหรอฮะฝรั่งเหรออีเหลือง
ผมเปียกหมดแล้วต้องไปทำงานนะคุณมันเปียกหมดแล้วอ่ะโอ้ผมจะไปทำงานยังไงเนี่ย อาบน้ำ
เออเสร็จยังอ่ะ โอเค
พี่ผมเล่นน้ำด้วยได้ไหม
โอ้ยเล่นไม่ได้แล้วโหเลิกไปตั้งนานแล้ว
อุ้ยสบายจัง เอ้า แล้วทำไมเลิกเนี่ยพี่
เอาก็พี่เล่นเร็วอ่ะเออเรื่องธรรมดา
เฮ้ยมา
ค่อยพรุ่งนี้ก็ได้
ไปเลยไปเลย ดีมาเลย
ไอ้คำโบ้อะ
ไอ้เสียเลยดีมาเลย เอาดิเอาดิเอาดิเอามาเอามา
ยังไม่ได้เล่นแบบพวกเขาเลยอ่ะไม่ฟังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ยมึงอะไรวะกูบอกกูไม่เล่นไงเฮ้ยอะไร ไปดิ
ไม่มีใครมาซื้อเลยเว้ย
ลุงเอ้าลุง
ไอ้หนุ่มเอาอะไรเหรอ
ผม ขอซื้อปืนนี้หน่อยครับ
โอ้สามเก้าเก้าไอ้หนุ่ม
เดี๋ยวผมให้พี่โอนให้นะครับ
โอเค อืมไปแล้ว
แต่ในพวกอ่ะนั่นว่ะกูมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
หนีไป
มาแล้วครับพี่น้อง
หนีไปไม่ดีเว้ย
ทำไมมัน
หนีไป
มาแล้วครับพี่น้อง
กูไม่ได้อะไร ไปไป
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง
มาจากทีมไหนวะ
เอาไงวะ
อะไร
มึงเอาอะไร
อะไรวะ เฮ้ยทีม
มาดิ
มาดิ
หนุ่มนะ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  หนุ่มนะหนุ่มนะ
หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับคอนเทนต์แบบนี้ ใครเจอสายไหนกันบ้าง คอมเมนต์กันมาได้สำหรับวันนี้บาย